มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องคะ ในช่วงเหรียญของรักของหวงนะคะ มาพบกันในช่วง เย็นๆทุกๆวันนะคะพอกำกำตันเสร็จจากงานเสร็จจากภารกิจก็จะได้เข้ามาส่งกำลังใจให้ช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ ถ้าว่าช่วงนี้มีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องก็กราบอภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ เหรียญที่นำมารับชมวันนี้ก็เป็นเหรียญ สิบบาทนะคะเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าที่จริงเหรียญนี้ตาเหรียญที่ท่านมาสัมผัสจริงๆจะไม่อยู่เลยนะคะแต่ว่าพอว่า ลงในคลิปดู เหมือนกับว่าเก่านะคะที่จริงไม่นะคะไม่ไม่เก่าแต่ว่ามันเล่ลอกตามาให้นะคะ ก็เป็นเหรียญ ซองซี่นะคะ เป็นเหรียญซองซี่ด้านรอบวงนอก ก็จะเป็น สีเงินตรงกลางที่รูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่ก็เป็นสีทองนะคะ ซึ่งถ้าเราดูแบบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นพระเศียรใหญ่นะคะ พระเศียรใหญ่ที่ ผลิตขึ้นในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะมาดูด้าน หลังนะคะ ด้านหลังก็เป็น ด้านหลังก็ไม่เอี่ยมนะคะพอดูแบบนี้มันเหมือนกับไม่ไหม้ เขียนไว้ว่าประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราคาสิบบาท ไทยแล้วก็สิบบาทอาหรับิก อยู่ด้านขวามือนะคะ เราจะเห็นว่า เหรียญสวยงามแล้วก็มีซองสีจริงๆคือด้านนอกก็เป็นสีเงินที่ตรงกลาง ตรงนี้ก็เป็นสีทองนะคะคือวัดอรุณราชวรารามนะคะสวยงามเปล่งรัศมีสวยนะคะ เป็นเหรียญซองซี่ประเซียน กลับธรรมดานะคะปกติธรรมดาก็ว่าใต้มีราคาก็ต้องเปรกแล้วพี่น้องเออคนเราว่างอีใกล้ได้สักที่ ซึ่งบางช่องก็เป็นธรรมดานะคะก็ก็ใกล้หรือว่าซื้อในราคาถูกเราก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูก็ไม่อยากใกล้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าให้เขาซื้อราคาแพงเขาก็ไม่รู้ซื้อหรือละในเมื่อเขาสะสมไว้มากมาย นะคะ เขาซื้อที่แปลกนะคะเช่นว่าเหรียญนี้ถ้าว่าพระเศียรเกิดตรงด้านหน้ากับด้านหลังขึ้นข้างบนทั้งเพทั้งพระเศียรพ่อหลวงรอเก้าแล้วก็ วัดอรุณราชวรารามนะคะพระเจดีย์ก็ขึ้นข้างบนก็ได้เบี้ยนะคะเราไปต่อรองราคาก็ได้นะคะสิบบาทสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี่ยังไม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะถ้าว่าท่าน เอาไปใกล้คนที่เขายังไม่มีนะคะก็ก็จะซื้อมากกว่านาเรียนอยู่แล้วนะคะ อาจจะยี่สิบสามสิบว่ากันไปตามสภาพนะคะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าท่านก็คงจำได้นะคะเป็นพศที่พ่อหลวงรอเก้าสิ้นพระชนม์นะคะแต่ว่าเหรียญของรักของหวงจำไม่ผิดคงจะไม่ผิดนะคะสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าน่าจะเก็บไว้นะคะเป็นที่ระลึก เพราะว่าเป็นเหรียญสำคัญในหัวใจของปวงชนชาวไทยนะคะแล้วพอปี หกศูนย์นี่ก็ ไม่ทราบว่ามีการผลิตเหรียญไหมนะคะแต่ถ้าปีหกหนึ่งมันจะเก็บเหรียญไว้ได้เดี๋ยวจะลงให้ ทุกๆท่านได้รับชมกันแล้วนะคะในเหรียญราคาสิบบาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ประคุณมากๆแต่ที่ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเวลาแก่สามสี่นาทีท่านคงสละให้ชงนี่ได้นะคะ อ่าก็ให้ความรู้ฐานเล็กๆน้อยๆก็รับไปเล็กๆน้อยๆตามที่ให้นะคะถ้ามากก็ไม่รู้เอาความรู้มาจากไหนเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ